สวัสดีครับ ผมเคยนั่งคิดว่าถ้าย้อนเวลากลับไปบอกตัวเองได้นะครับในช่วงที่ฝึกกีต้าร์เนี่ยจะกลับไปสอนอะไรให้กับตัวเองนะครับอันดับแรกคือผมจะบอกกับตัวเองเรื่องของวิธีการดีดก่อนว่ากีต้าร์เนี่ย เราสามารถดีดให้ได้เสียงที่ดีที่สุดนะครับโดยที่ไม่ต้องรอว่าจะต้องเก่งก่อนนะครับจะต้องเป็นแบบว่าฝึกไปแล้วเดี๋ยวเสียงมันจะดีขึ้นแต่ว่าเราสามารถที่จะดีดให้ได้เสียงดีได้ตั้งแต่แรกเลยนะครับเพียงแต่ว่าเราต้องรู้ก่อนว่าเสียงที่ดีนะครับของกีต้าร์เราเนี่ยลักษณะของเสียงเป็นยังไงนะครับมันทำได้อย่างเดียวก็คือ เอาไปให้คนที่เขาเก่งเล่นดูว่าเขาดีดแล้วเสียงมันเป็นยังไงแล้วจดจำน้ำเสียงของสิ่งที่เขาเล่นนะว่าเวลาเขาเล่นบนกีต้าร์เราเนี่ย เสียงที่ดีที่เรารู้สึกว่าว่ะคนนี้มันดีดได้เสียงดีกว่ากีต้าร์เราเนี่ย มันน้ำเสียงเป็นยังไงก่อนนะครับเรายังไม่ต้องไปสนใจว่าวิธีการดีดของเขาเป็นอย่างไรนะ เราก็มานั่งหาว่าเราดีดโน้ตหนึ่งตัวให้ได้เสียงแบบนั้นเนี่ย แล้วก็ปรับความรู้สึกไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะรู้สึกว่าวิธีการเนี้ยเราดีดได้เสียงแบบนี้แล้วเรารู้สึกว่าสบายมือ นี่คือวิธีการที่เราสามารถทำได้ตั้งแต่แรกนะครับแต่ว่าเราต้องใช้ความใจเย็นหน่อยนะครับเพราะว่าเราเจอแล้วเนี่ยเราจะรู้สึกว่าวิธีการเนี้ยมัน control เสียงแบบนี้ได้นะแล้วก็เรารู้สึกว่ามัน สบายมือแต่ว่ามันยังไม่เร็วเท่านั้นเองนะครับจุดหลักก็คือมันยังไม่เร็วนะครับแต่ว่าเราได้เสียงที่ต้องการกับความรู้สึกที่ต้องการแล้วนะครับ เดี๋ยวความเร็วมันจะค่อยมาเองครับเมื่อเรา control ความรู้สึกแล้วก็วิธีการเหล่านี้ได้คล่องแล้ว หลักการนี้มันใช้ได้กับในทุกๆอย่างของการเล่นนะพวกเทคนิค sweep อะไรพวกนี้ แล้วก็ ค้นหาว่า เสียงที่เราเล่นออกมาให้มันดีแล้วก็ความรู้สึกสบายเนี่ย มันต้องเป็นอยู่จุดไหนแล้วเรารู้สึกยังไง แล้วนิยามความสบายแต่ละคนไม่เท่ากันนะครับสำหรับผมคือ รู้สึกว่างไปเลยนะรู้สึกว่าไม่ได้รู้สึกถึงแรงเสียดทานอะไรรู้สึกสบายๆไปเลยนะผ่านมาแบบมือเบาๆเลยแต่ว่าได้โน้ตที่แรงขนาดเนี้ย เราก็ต้องหาจุดนั้นให้เจอว่าทำไงเราจะสามารถดีดโน้ตได้อย่างมีพลังนะครับแล้วก็ ตัวเราเองรู้สึกสบายด้วย นะครับมันจริงๆมันก็กำลังเป็นเกี่ยวแค่นิดนึงนะฮะแต่วิธีการมันมาก่อนนะครับพอเราเจอวิธีการแล้วเดี๋ยวเราจะมีกำลังในวิธีการนั้นไม่ใช่แบบว่าเราไปเอากำลังเข้าไปเพื่อที่จะเค้นให้ได้นะครับบาง น้ำหนักของการเคลื่อนไหวมือนะมันไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อให้เกิดความเร็วนะครับเหมือนเราวิ่งแบบเกร็งๆอ่ะยังไงมันเร็วได้ช่วงต้นนั้นแหละแต่ว่ามันวิ่งได้ไม่นานถูกไหมแต่ถ้าเราวิ่งแบบสบายๆอ่ะตอนแรกมันอาจจะวิ่งช้าหน่อยแต่พอเรา control ความสบายได้ไปเรื่อยๆอ่ะมันจะทำให้เราวิ่งเร็วโดยความรู้สึกแบบนั้นเองมันจะยั่งยืนกว่านะครับในส่วนของมือขวาก็จะประมาณนี้นะที่ผมรู้สึกคือบางทีเรารู้สึกว่ามันเกร็งมันอะไรพวกนี้เป็นเพราะว่าเราไม่ได้ตั้งใจที่จะหาจุดที่มันแบบ สบายจริงๆตั้งแต่แรกซึ่งมันอาจจะช้าขนาดนี้ก็ได้ แต่ถ้ามันได้เสียงกับความรู้สึกที่ต้องการ เราก็ต้องยอมที่จะฝึกช้าขนาดนี้นะครับ ประมาณนี้ครับส่วนมือซ้ายเนี่ยนะครับที่ผมอยากจะสอนตัวเองมากก็คือ เล่น ให้ได้อย่างทุกมือซ้ายมือเดียวเนาะเราเล่นให้ได้มือซ้ายมือเดียวให้ได้โน้ตที่มีคุณภาพแบบ เนี่ยเท่าที่ตัวมันจะทำได้ในการเล่นมือซ้ายมือเดียวนะครับเราอาจจะรู้สึกว่าโอ้ ต้องตบแรงหรืออะไรพวกนี้ต้องเกร็งเลยนะพยายามหาวิธีการที่จะทำให้นิ้วน่ะมันเบาที่สุดได้โดยให้เสียงแบบนี้เกิดขึ้นมาให้ได้นะครับมันอยู่ที่วิธีการก่อนนะครับว่าการที่เราจะปบนิ้วแบบนี้ต้องรู้สึกยังไงก่อนวิธีการมันน่ะ ทุกอย่างมันเริ่มต้นจากความผ่อนคลายก่อนนะผ่อนคลายมือแล้วก็ จากการผ่อนคลายอ่ะให้เกิดเสียงแบบนั้นเนี่ยให้เรารู้สึกว่ามันไม่ได้ พอเราสุดมือโน้ตดังพอดีเนี่ยความผ่อนคลายกับสิ่งที่เรากระทำอยู่มันใกล้กันมากนะครับคือแบบว่าไม่ได้รู้สึกว่ามันต้องใช้แรงเยอะอะไรมากมายแต่ใช้ปฏิกิริยาบางอย่างที่อยู่ในร่างกายเรา เราต้องหาจุดนี้ให้เจอก่อนแล้วทำอย่างนี้นะ ให้ได้สม่ำเสมอนะครับ แม่นยำเสียงออกมาเต็ม แล้วเราก็ฝึกไปนะครับคือในจุดเริ่มต้นเนี่ยอาจจะรู้สึกว่านิ้วเรามันยังรับภาระในเรื่องของความหนักของสายอะไรไม่ได้แนะนำว่าให้ลดสายลงนะครับอย่างตัวเนี้ยผมฝึกบางทีผมฝึกล้าๆผมก็ลดสายลง1เสียงนะครับผมไม่ได้สนใจว่าเสียงจะตรงไม่ตรงนะฮะหมายถึงว่าเสียงจะตรงกับ standard E tuning ไหมไม่เป็นไรนะครับผมจะเอา ความรู้สึกปฏิกิริยาก่อนนะครับเพราะว่าเสียงผมมองว่า มันเหมือนเราเปลี่ยนคีย์แทนที่เราตอนนี้เราเล่น scale F กลายเป็นว่าตอนนี้เราเล่น scale G นะครับอยู่ที่ตำแหน่ง position นี้คือเราสนใจแค่เสียงที่ออกมาก็พอนะครับว่ามันดีหรือไม่ดีนะฮะ แล้วก็ความรู้สึกของเราอะมันได้หรือไม่ได้นะ มันผ่อนคลายจริงๆหรือเปล่าหรือว่าเราแค่แอบหลอกตัวเองว่ามันผ่อนคลาย คือพอเราทำอย่างนี้ได้ไปเรื่อยๆนะครับผมรู้สึกได้ถึงว่าพอเราเปลี่ยน mindset มาเรื่องนี้เมื่อก่อนผมก็เป็นคนใช้แรงในการเล่นพอสมควรเหมือนกันนะครับแต่ว่าพยายามควบคุมความแรงกับความเบาหาจุดที่มัน contrast ลงตัวไม่ได้คือไม่ได้ตั้งใจหาสิ่งที่ผมพูดในตอนต้นตั้งแต่แรกนะมันก็เลยเสียเวลาไปหน่อยแต่เราอาศัยว่าเราเป็นคนที่แบบฝึกกีต้าร์จับกีต้าร์ทั้งวันอะไรเงี้ยมันก็เลยยังคงรักษาสภาพในการเล่นโดยความรู้สึกที่มันผิดๆนั้นได้อยู่นะครับแต่มันก็รู้สึกว่าไม่ได้สบายไม่ได้รู้สึกสบายจริงๆอ่ะ พอมาจับจุดตรงนี้ได้เนี่ยผมรู้สึกว่ามันต้องมาแก้ในส่วนของน้ำหนักในการเล่นในแต่ละเทคนิคใหม่เลยโดยเฉพาะอย่าง legato อะไรเงี้ย ตอนนี้ผมรู้ว่าอ๋อการที่เราจะ legato ให้มันได้เสียงดีบนกีต้าร์โปร่งเนี่ย มันก็ต้องหาจุดที่มันเสียงดังก่อน แล้วเราค่อยปรับ ในส่วนของความรู้สึกไปเรื่อยๆนะ ถ้าเราแบบว่าสบายมือแล้วแต่ว่าเรายังรู้สึกว่ามันยากมากนั่นแสดงว่า ความแข็งแรงของจุดนั้นน่ะที่เราไม่เคยถูกปะทะมาเลยนะครับคือไม่พยายามหาวิธีการก่อนนะครับมันทำให้เราไปแข็งแรงผิดจุดแต่ไปแข็งแรงส่วนอื่นที่ไม่ใช่จุดที่มันใช้ความเบาของนิ้วได้จริงๆนะพอเข้าใจไหมฮะ บางทีเรากดผิดๆเนี่ยเราคิดว่าตัวนี้มันเสียงมันได้แล้วแต่ว่ามันไม่สบายมือนะมันก็จะไปแข็งแรงอีกจุดหนึ่ง นะกล้ามเนื้อมัดเล็กเรามันมีเยอะนะมันมีเยอะในการควบคุมข้อต่อของนิ้วของข้อมือเราเนี่ยมีกระดูกเต็มเลยนะฮะข้อมือเราเนี่ยดังนั้นจุดกล้ามเนื้อมัดเล็กมัดหนึ่งที่ทำให้เราขยับได้เบาแล้วก็ ถูกหลักมันอะถูกจุดมันอะที่จะทำให้เสียงมันแบบ ดังแบบขึ้นมาเนี่ย เราก็ต้องหาจุดที่มันแบบว่า เรา hammer on ได้เสียงดังหรือว่าตบ ให้ได้ความรู้สึกเบาก่อนนะครับจริงๆมันเริ่มจากความรู้สึกการตบให้เบาก่อน โน้ตดังแต่ความรู้สึกนิ้วของเราเนี่ยมันเบามันแบบพุ่งเร็วแรงในฉับพลันมากๆอะไรเงี้ย โน้ตสุดท้ายที่กดเนี่ยก็ต้องแบบ relax มากหมายถึงว่าสามารถที่จะเขย่ามืออย่างนี้ได้เหมือนพวกคลาสสิกที่ vibrato มันก็จะทำให้เราแบบว่า คลายสลัดแรงที่คาอยู่ออกนะผมถึงสงสัยอ๋อ พวกที่เขาแบบ vibrato ลักษณะนี้นอกจากผลเรื่องของเสียงแล้วเนี่ยยังเป็นเรื่องของการแบบคลายน้ำหนักมือ ในการ ผ่อนคลาย relax ของนิ้วจริงๆในการเล่นเพราะว่าถ้านิ้วมันเกร็งนะมันไม่สามารถที่จะ vibrato แบบนี้ได้อย่าง smooth แน่นอนนะฮะ เราจะไม่รู้สึกถึงการกระเพื่อมของกล้ามเนื้อที่มันมีจังหวะเพราะว่ามันมือเรามันจะเกร็งนะครับถ้าเกิดเราไปเกร็งในการกดมากเกินไป นะครับโน้ตต้องออกมาดีนะครับดังนั้นไอการที่กดสายกีต้าร์โปร่งเบอร์11 12ตัวนี้ให้โน้ตมันแข็งให้โน้ตมันเต็มเนี่ยนะครับแล้วมือเราผ่อนคลายด้วยเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ก็ไม่ได้ง่ายหรอกก็ต้องหาวิธีการแหละว่ามันอยู่มันยังไงแต่ว่า เราจะเสียเวลาหาวิธีการเหล่านั้นที่จะเล่นทุกอย่างให้มี คุณภาพตั้งแต่แรกแล้วก็หาวิธีการให้มันสบาย ถ้ามันจะแลกมาด้วยการเล่นช้าขนาดนี้คุณก็ต้องยอมแลก แต่ผมเชื่อว่าเมื่อเรา control ความแข็งแรงบางอย่างในวิธีการนี้ แล้วก็เสียงขนาดนี้ไปเรื่อยๆแล้วล่ะ มันจะพัฒนาเร็วเพราะว่ากล้ามเนื้อมัดเล็กนะ ความแข็งแรงของมันเนี่ยถ้าถูกจุดอ่ะมันขึ้นมาเร็วครับมันไม่เหมือนเราแบบสร้างกล้ามเนื้อมัดใหญ่ๆอะไรพวกนี้มันต้องใช้เวลาเนาะแต่มัดเล็กเนี่ยถ้าถูกจุดแล้วเราซ้อมไปสักพักหนึ่งอ่ะผมว่าความแข็งแรงของมันเนี่ยจะพัฒนาได้ค่อนข้างเร็วแต่ว่ามันต้องถูกจริงๆไงว่าจุดนั้นน่ะเป็นจุดที่เราแบบเล่นแล้วได้เสียงดีแล้วผ่อนคลายด้วยผมหลังๆมาผมจึงพูดเสมอว่า ไม่ต้องไปหาวิธีการอะไรมากมายหรอกเราฟังเสียงของเราว่าเนี่ยเสียงที่เราเล่นออกมาเนี่ยเสียง ผมจะชอบพูดกับตัวเองเสมอว่าเล่นได้คุณภาพเท่ากับเสียงที่เราจะใช้อัดนะครับว่าเสียงเนี่ย ถ้ามันต้องอยู่ในเพลง ที่ใช้อัดจริงๆอ่ะมันผ่านไหมมันมีเสียงน้อยมันมีแบบ คุณภาพที่สามารถที่จะ ถ่ายทอดออกไปสู่คนฟังนะครับ แบบเพลงดังๆได้ไหมนะครับถ้ามันไม่ได้ก็คืออย่าหลอกตัวเองนะครับ ก็ต้องทำให้มันได้นะครับ ประมาณนี้ครับผมลองเอาแนวคิดนี้ไปฝึกดูนะครับ ถ้าผมย้อนกลับไปได้นะผมจะสอนตัวเองแล้วก็แก้ไขแบบนี้แหละครับ ในเบื้องต้นนะฮะโอเค ลาไปก่อนครับผมอ่ะใครที่อยากเรียนกับผมนะครับ สามารถสแกน QR code ตัวนี้เข้ามาคุยกันได้นะครับผม